สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาริยาสิทธิสาร ชื่อเล่นชื่อน้องแหวนค่ะ น้องแหวนได้รับตำแหน่งนางสาวดอกคำใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เนื่องในวาระโอกาสวันสตรีสากล น้องแหวนก็อยากขอโอกาสให้สตรีของเรามีความเท่าเทียมกับผู้ชาย เนื่องในปัจจุบันสตรีของเรามีความรู้ความสามารถที่เท่าเท่าเทียมกับผู้ชาย จึงอยากจะขอโอกาสให้โอกาสผู้หญิงได้มีการทำงานเท่าเท่าเทียมกับผู้ชายค่ะ
สภาพปัญหา ความสับสนวุ่นวายในเมืองหลวง ความเจริญของวัตถุที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัญหาขยะ น้ำเน่า ผู้คนรีบเร่งไปทำงาน จะมีความสุขอย่างไรในภาวะเช่นนี้แต่ที่นี่ จังหวัดพะเยา เมืองน่าอยู่ จัดอยู่ในลำดับที่สิบของประเทศไทย มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีธรรมชาติที่งดงาม และประชาชนชาวพะเยาดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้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 ละเนอทำบุญจังได้เล่าเออถึงได้มาเจอสาวเจ้า
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวพะเยา ได้มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลัก ปลูกฝังจิตสำนึกของอาสาสมัครเยาวชนและสตรีเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง พัฒนาครอบครัว และพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งแบบยั่งยืน จังหวัดพะเยาได้เริ่มงานพัฒนาสตรีในชนบทมาตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบันโดยยึดนโยบายให้สอดคล้องแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีให้มีความพร้อมเกี่ยวกับลักษณะส่วนตัว ชีวิตครอบครัวและการมีส่วนร่วมในสังคม กระตุ้นให้สตรีมีความคิดริเริ่มใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตนเอง สามารถช่วยตนเองและครอบครัวได้ โดยการจัดตั้งและพัฒนาองค์กรสตรีในแต่ละระดับเพื่อเป็นแกนนำในการคิดตัดสินใจวางแผนแก้ไขปัญหาในชนบท จังหวัดพะเยามีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านจำนวน แปดร้อยสิบแปด คณะ คณะละ เก้า ถึง สิบห้า คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลจำนวน หกสิบแปด ตำบล คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอจำนวน เก้า คณะ และมีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา มีจำนวน หนึ่ง คณะ สามสิบเจ็ด คนมาจากประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ และกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอทุกอำเภอ ตลอดทั้งสตรีผู้บำเพ็ญประโยชน์ ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละในการพัฒนาของสตรีจังหวัดพะเยา ทำให้องค์กรสตรีมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น น่ายกย่องเชิดชูดังต่อไปนี้ การส่งเสริมและสนับสนุนพร้อมทั้งร่วมคัดเลือกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข และผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นทุกปี การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานครอบครัวเข้มแข็ง การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานครอบตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา การจัดงานวันสตรีสากลเป็นประจำทุกปี โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วย นิทรรศการให้ความรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา การเดินรวมพลังสตรี การรณรงค์ส่งเสริมการเมืองท้องถิ่นสู่วิถีประชาธิปไตย การรณรงค์ยุติความรุนแรงในครอบครัว รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด รณรงค์ต่อต้านเอดส์ รณรงค์เมาไม่ขับ รณรงค์การส่งเสริมสุขภาพ รณรงค์การใช้สิทธิ์ของผู้บริโภค นิทรรศการการออมแบบพอเพียง นิทรรศการการให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานนอกระบบ การมีส่วนร่วมการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานทุกหมู่บ้าน การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาเด็ก เพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสในจังหวัดพะเยา การจัดงานวันสตรีไทย กิจกรรมในงานประกอบด้วย การจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และกิจกรรมการทอดผ้าป่าหาเงินสมทบเงินกองทุนพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา ตลอดทั้งทุกหมู่บ้านมีการรณรงค์การพัฒนาหมู่บ้านและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มองค์กรต่างๆในการพัฒนาสตรี เด็กและเยาวชน รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาต่างๆในจังหวัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิง เจนจิรา คนสนิท อสพรุ่นที่ หกสิบสี่ทับสอง ค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันยืนอยู่ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์นะคะ ซึ่งจะใช้จัดกิจกรรมวันสตรีสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันจะเล่าประวัติความเป็นมาของวันสตรีสากลให้ฟังก่อนนะคะ องค์การสหประชาชาติกำหนดในวันที่ แปด มีนาคม ของทุกปีเป็นวันสตรีสากล เพื่อส่งเสริมให้สตรีในประเทศต่างๆทั่วโลกจัดกิจกรรมเพื่อร่วมรำลึกและเชิดชูเกียรติผู้ทำงานด้านสตรี ซึ่งสตรี องค์กรสตรีรวมทั้งหน่วยงาน องค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมกิจกรรมเพื่อมุ่งให้เกิดความเสมอภาค ความยุติธรรม สันติภาพ และการพัฒนาสตรีมาอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา และร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา กำหนดจัดกิจกรรมเนื่องในวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขึ้นในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ
วันนี้นะครับจังหวัดพะเยาโดยองค์กรสตรีนะครับทางคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยานะครับได้ มีโอกาสนะครับต้อนรับ ท่านประธานคณะกรรมาธิการนะครับเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุและผู้พิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับพร้อมคณะที่ได้เดินทางมาเยี่ยมองค์กรสตรีนะครับที่จังหวัดพะเยาคือทั้งที่ชั้นห้านะครับห้องภูกำยาวศาลากลางจังหวัดพะเยานะครับนำโดยท่านประธานอรุณีชำนาญยานะครับประธานคณะกรรมาธิการนะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรสตรีนะครับทุกอำเภอนะครับคณะกรรมการพัฒนาสตรีทุกอำเภอพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ปรารถนาอยากจะให้ทางองค์กรสตรีได้ขับเคลื่อนก็คือความเป็นหนึ่งเดียวกันในการขับเคลื่อนไปสู่มิติที่เราต้องการ นั่นก็คือว่าเรื่องของอ่าบทบาทสตรีที่เพิ่มขึ้นและได้รับการยอมรับในสังคมนะเจ้าเอาบทบาทการที่จะนำเอาโอกาสของสตรีที่มีกองทุนร้อยล้านเนี่ยอ่ามาพัฒนาศักยภาพทางด้านอาชีพหรือศักยภาพทุกๆด้านของสตรีนะเจ้า
เสริมสุภาพจันทบล ผมฝากเรื่องเสี่ยงทางเพศนะครับและวกมาประการที่จะกล่าวโดยรวมก็คือ บทบาทของกลุ่มสตรีเยียวยาปัญหาสังคมทุกรูปแบบ ผมพูดเรื่องเจ็ดพันธะ กับชาวบ้านพูดเรื่องเจ็ดปลอดขอพูดสั้นๆย้ำหนึ่งปลอดยาเสพติด พี่น้องเขียนเรื่องยาเสพติดมามากมายเลยที่ป้ายรณรงค์วันนี้ขอกราบขอบพระคุณ
พะเยาในวันนี้ องค์กรสตรีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาสังคม เคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้นำสุภาพบุรุษในระดับหมู่บ้าน ตำบล จังหวัด เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก
องพ้องหมู่มวลมนุษย์โลมฟ้า จุติจากใบบนเมฆฟ้าปอม
เราจะผูกพันมั่นหมายไม่หายหน้า เราจะแกร่งกล้ากิจการงานสร้างสรรค์ เราจะร่วมแรงร่วมใจไปด้วยกัน เราจะยึดมั่นคำว่าเพื่อนเตือนใจเรา
จัดตาเจ้ามาดนห่วมสา